หากคุณคิดที่จะลงเล่นน้ำในแอเมซอนนะครับ นอกจากจะต้องระวังปลาปิรันย่าและงูอนาคอนดาแล้ว คุณยังต้องระวังสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่แม้แต่ชนพื้นเมืองยังหวาดกลัว นั่นก็คือปลาแคนดิลู หรือบางคนอาจเรียกกันว่าปลาไม้จิ้มฟันนะครับ มันถือเป็นปลาปรสิตชนิดหนึ่งที่ชอบเกาะอยู่ตามเหงือกของปลาขนาดใหญ่ ที่คอยดูดกินเลือดปลาเป็นอาหาร ถึงแม้ว่ามันจะเป็นปลาที่มีขนาดตัวเท่ากับไม้จิ้มฟัน แต่พิษสงของมันนั้นร้ายกาจเกินตัวไปมากครับ พวกมันมีนิสัยที่ชอบกลิ่นของปัสสาวะ เพราะมียูเรียผสมอยู่ ดังนั้นถ้าใครที่เผลอปัสสาวะในแม่น้ำแถบแอเมซอน อาจถูกปลาแคนดิลูโจมตีก็ได้นะครับ เพราะเวลาที่มันโจมตีโดยเฉพาะท่านชาย มันจะไชเข้าไปในน้องชายของคุณนั่นแหละครับ และผ่านเข้าไปในท่อของปัสสาวะ ก่อนที่จะฝังตัวเข้าไปในผนังด้านในโดยเงียงของมัน และดูดกินเลือดภายในเป็นอาหารครับ และการที่จะเอาปลาแคนดิลูออกมานั้น ก็ทำได้ยากเสียด้วยสิครับ